สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยสูตรล้านนะคะ มาแล้วนะคะ แอดร้อนจ้ะ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ แล้วก็ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แจ้งก่อนนะคะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเดี๋ยว แอดขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็เจอกันนะคะ อาจจะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละค่ะ แต่แอดแจ้งเวลาไปบ่ายๆบ่ายโมงเนาะประมาณนั้นนะคะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะบ่ายโมงเอาบ่ายโมงแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็จะอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเนาะเพิ่งแกงหน่อไม้ดองเสร็จเลยค่ะ แม่ไม่อยู่แม่ไปวัดนะคะ แม่ไปวัดวันนี้ก็เลย ทำกับข้าวนะคะ ดูใน YouTube เอา แนวทางหลานมาพอดีก็เลยรีบลงให้ FC ก่อนนะคะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะบ่ายๆทุกท่านอันนี้แจ้งเวลาไลฟ์สดก่อนเนาะ แอดก็แจ้งไปในชุมชนแล้วล่ะค่ะ แจ้งไปในชุมชนแล้วนะคะ โอ้ร้อนมากเลยค่ะ ทุกคนเอ้าเนี่ยไม่ภาษาบ้านแอดเอา เสียงดังไหมคะพ่อตัดหญ้า พ่อผู้ตัดหญ้าหน้าบ้าน ตัดสนามหญ้า เอามาดูนะคะ ทุกคนฮานอยนะคะฮานอยสูตรล้านนะคะ ทุกคนคะช่วงนี้ฮานอยสูตรล้านนะคะทั้งแอดแล้วก็ร้านก็เป็นห่วงเนาะสำหรับสายวิ่งรูดก็ขออภัยนะคะ ดูทรงไปก่อนก็ได้นะคะ ดูทรงไปก่อนช่วงนี้สูตร drop นะคะ สูตร drop แต่ถามว่าตัวเจาะเข้าไหมตัวเจาะก็ ไปได้นะคะ พอไปได้นะคะ แต่ว่ามัน ไม่ปังอาจจะปังหรือเปล่านะคะ แต่ก็พอไปได้นะคะ ก็ได้อยู่แต่ว่า ตัววิ่งลูดมันไม่ได้นะคะ ตัวเม็ดเดียวมันไม่ได้นะคะ ก็ดูทรงก่อนก็ได้นะคะ วันนี้จะเป็นยังไงแถมเป็นวันพระด้วยนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางหรือว่าจอบก่อนก็ได้นะคะ แนวทางมันจะมาตามตูดเราไหมนี่3ตัวตามตูดนี่น่าสวยๆนะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้สูตร drop ลงนะคะ สูตร drop ลง2วันแล้วนะคะ ที่ไม่เข้าเลยนะคะ โอ้โหแบบไม่เข้าเลยนะคะ ของนางเม็ดเดียวพลาดได้ไงก็ไม่รู้เนาะอย่างน้อยก็น่าจะเข้าหน่อยนะคะ ช่วงนี้ปกติไม่มาเลยนะคะ เอามาดูนางเจาะเข้านะคะ แต่ว่า49 49 ก็ได้อยู่นะคะ ใครไป 49 นี่ก็จะได้นะคะ ได้3หน่อยนะคะ ได้4หน่อยแล้วก็หน่อยกาชาดเอ้ยหน่อย หน่อยกาชาดนะคะแอตติก850ทำไมนี่85075แอตติกแอดวงกลมเห็นอย่างบ่โอ้จากแอดก็จำบ่ได้ค่ะ ไม่รู้วงกลมไว้ทำไม มันไม่มี3ตัวนะคะ ไม่แตก3ตัวเจาะก็ไม่เข้าตัวนี้ก็ไม่เข้าโอ้โบเมนแอดเมาเลยบ่ค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนางเจาะเข้านะคะ71นอยกิจเนาะแล้วก็1619นี่นะคะ1619วินก็แตกไป755แล้วก็287 นี่นะคะ วินนางก็แตกไปนะคะ น่าเสียดายที่มี 916 นะคะ นี่ของนาง โหถ้าหลักร้อยมาปุ๊บตรงนี้เนาะ ทุกคนแตก3ตัวเลยนะคะ น่าเสียดาย 16 นางวาง 16 ไว้ข้างหลังหมดเลยนะคะ นางวาง 16 ไว้ข้างหลังหมดเลยน่าเสียดายนะคะ มี 2 มี 9 มี 8 นะคะ โอ้ถ้านางใส่ 616 มา FC ได้เฮกันเลยนะคะ เอาวันนี้มันจะตามตูดไหมนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แจ้งก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่านางเพิ่มคู่มาให้นะคะ เพิ่มคู่อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับสูตรนะคะ ชอบส่วนตัวเนาะ e78 นี่เห็นนางชอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ e78 นี่ชอบตั้งแต่หวยลาวมันสิมาให้นางอยู่บ่หวยลาวโอ้เป็นตะยานค่ะค่ะหวยลาวมือนี่เนาะเห็นเลขทูบกันแล้วเนาะเลขทูบก็สวยนะคะ เห็นเลขทูบกันแล้วเนาะนางเห็นในเลขทูบนั่นแหละค่ะนางก็มาดูแล้วนะคะ นางก็นี่นะคะ นางชอบสามคู่นี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรนะคะ ก็ขออนุญาตเพิ่มให้3คู่นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ถ้าไม่เอาตามนี้ก็ได้นะคะ เอาตามสูตรก็เลยได้เลยนะคะ ตามสูตรนางวันนี้นางให้2อีกเหมือนเดิมนะคะ ให้2นะคะ912นะคะ912ค่ะทุกคนตัวเด่นของนางคือ912นะคะ เม็ดเดียวนางยังอยู่ที่2นะคะ ทุกคน12 92 19 26นะคะ912 926 913นะคะ แล้วก็261นะคะ ทุกคน ตัวเน้น2ตัวอยู่ที่12แล้วก็92นะคะ12แล้วก็92 912แล้วก็926นะคะ123นะคะ123 96 48วินนี่แอดทำให้เองนะคะแอดก็เอา3ตัวของนางนี่แหละค่ะเอา3ตัวของหลานนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มาทำวินให้ FC นะคะแอดทำให้เองนะคะ เพราะว่านางไม่ได้จับวินให้นะคะฮานอยนะคะ แอดทำให้เองเด้อ อันนี้แอดทำเองเนาะเข้าใจเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่หลานจับวินให้นะคะ ไม่ใช่หลานจับวินให้แอดจับเองนะคะ ถ้าทุกคนจะจับก็เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตัด48นี่ออกได้เลยนะคะนี่1 2 3 9 6 9 1 2 3 9 6นะคะ ไม่เอา48ก็ได้นะคะ2 4 2 3 1 4 4 3นะคะ แล้วก็2 3 4 1 2 3นะคะ1 4 2แล้วก็6 4 3นะคะอันนี้83นะคะ ตัวแถมนะคะ83 8 3 6 1 6นะคะ916นะคะ ทุกคนนี่916นะคะ นี่นะคะมีเพิ่มมา3คู่นะคะนางเพิ่มให้นะคะ นางเพิ่มให้นางชอบส่วนตัวนะคะทุกคน3คู่นี้นางชอบส่วนตัวนะคะ3คู่นี้นางชอบส่วนตัวอันนี้ก็คือเพิ่มให้นะคะ ท่านที่ไม่ชอบจากสูตรนะคะ อันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมจากสูตรนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหม ก็เป็น13คู่เลยวันนี้เยอะหน่อยนะคะ มีคู่เพิ่มมาอีกนะคะ6595นี่ก็สวยเป็นเลขทูปนะคะ6595แล้วก็96595แอดว่าตรงกลับหัวด้วยค่ะโอ้ยแอดว่ามาแน่เลยมือแรงนะคะ นางก็ไปดูในเลขธูปนางเห็นนางก็เลยชอบนะคะ แต่นางก็จับของนางเองนั่นแหละ นางบอกว่านางชอบ65นะคะ นางก็เลยจับใส่เอามาเพิ่มใส่นะคะ เพื่อ FC มักนำค่ะบ่มักนำก็บ่เป็นหยังเอาตามสูตรได้เลยนะคะ สูตรนางก็นี่นะคะอีรอบนอกนี่ก็คือนางชอบแค่นั้นเองค่ะ เยอะหน่อยนะคะ วันนี้เยอะหน่อย วันนี้เยอะหน่อยนะคะ ทุกคน แต่ว่าดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะคะ เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงเพราะว่าวันพระด้วยแล้วก็ โอ้ไม่เข้า2วันเลยหรือวันนี้จะมากระหน่ำหรือจะยังไงนะคะโอ้ยแอดก็ไปสูตรแอดน้ำแล้วแต่ว่าแอดว่าต้องมาแน่เลย2นะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันไม่มาวันนี้มันต้องมาสิคะวันนี้มันต้องโผล่สิเนาะมันต้องโผล่เด้2 3นี่บ่แม่น2 3สิมานางให้เรียงเลยนะคะทุกคนเห็นบ่2 3 4 1 2 3นะคะ อันนี้นางไม่มี7เลยนะคะบ่มี7มันคือเอา7ถึงบ่มี7เลยค่ะ7ก็สวยนะคะทุกคนเอาตามนี้แหละค่ะทุกคนตามนี้จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ นางก็ไม่ได้จับได้เบิ้ลได้หามนะคะนางก็จับของนางให้นางจับเลี่ยงเลยค่ะ สวยอยู่ได้78นะคะ78 65นะคะ47นะคะ78 65 47เอานี่ค่ะแคปเอาค่ะทุกคนเอาลองดูเด้อวันนี้ลองดูทิศดูทางหวยก่อนก็ได้นะคะ ดูทิศดูทางหวยก่อนว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เลขธูปก็ให้ไปแล้วเลขธูปสวยมากทุกคน เลขธูปสวยมากเลยนะคะ ก่อนที่จะลาวพัฒนาฮานอยนี่ดักไว้อยู่นะคะไม่ถ้าไปฮานอยหมดนี่โห ใครที่จะไปฮานอยติดไว้หน่อยนะคะเผื่อแตก3ตัวโอ้ยมีโอกาสมาอยู่เด้อมันเพราะเลขมันสวย เลขมันไปทางทรงที่จะมาอยู่เด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเจอกันนะคะ กับไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ